สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว คิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery
360 องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญ คุณวรากร กติกาวงศ์ประธานฝ่ายสื่อสารองค์กร และกรรมการบริหารสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยหรือ EVAT และกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยโรคุฮะจำกัดครับ หัวข้อของภารกิจ Go Green วันนี้เป็นเรื่องเมื่อเชิญคุณวรากรมาอีกครั้งก็คือ เจาะข่าวยอดขายรถ EV ตกกระทบ Net Zero โลกหรือไม่
ครับผม
เราไปดูข่าวก่อนนะครับว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเกิดอะไรขึ้น
ได้ครับ ครับผม
มีข่าวเกิดขึ้นในระดับโลก
ครับ จากข่าวที่เราเห็นกันอันนี้น่าจะเป็นรอยเตอร์นะครับที่ทำข่าวกันทั่วโลกในเรื่องของ
ครับ
ยอดขายรถ EV เนี่ยมันตกลงนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ปัจจุบันเองเนี่ย การ predict หรือว่าการพยากรณ์นะครับยอดขายใน 5 ปี 10 ปี ซึ่งรถยนต์เป็นเรื่องปกติที่เราทำกันนะครับ
ครับ
เกิดขึ้นเมื่อ 5 ปีที่แล้วว่าจะต้องมี การผลิตรถ EV เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับแล้วก็เขาก็ผลิตกันมาตามนั้นนะครับแต่ปัจจุบันเองเนี่ยเราเจอสงครามนะครับเจอสงคราม
ครับ อืม
Impact เรื่องของ
ครับ
รัสเซียกับยูเครน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย EV พลังงานที่ใช้คือพลังงานไฟฟ้า
อ๋อ
นะครับเพราะพอ มันต้องใช้ไฟฟ้าขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่า
อืม
ยอดขาย EV นะครับเพิ่มขึ้นจาก 3.5 ล้านคันเป็นเกือบ 14 ล้านคันเนี่ยภายในปี 2023 ใช่
คือปีที่แล้ว อ่า
เรื่องนี้เกิดไม่ถึง 5 ปีนะครับเพราะมันตัวเลขเป็นตัวเลข
ครับ
ค่อนข้างจะเป็นตัวเลขก้าวกระโดดนะครับแต่พอมาปี
อืม
2024 ครับ
อ่า
เกิดการ drop นะครับเกิดการ drop ของรถ EV ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ตัวเลขอยู่ที่เยอรมนีลดไป 29% ในเดือนมีนาคม
ใช่
สหภาพยุโรปลด 11%
11% ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขนี้สื่อให้เห็นอะไรครับสื่อให้เห็นว่า
อ๋อ
แน่นอนครับอย่างที่ผมเรียนมาตั้งแต่ตอนแรกเมื่อมันมีการต้องการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น
ครับ
Infrastructure หลักก็คือเรื่องของ Charging Station นะครับพอรถ
อ่า
EV เนี่ยถูกวางเป้าหมายหรือถูกวางแผนเศรษฐกิจว่าคุณต้องผลิตเท่านี้ต้องขายเท่านี้ Charging Station ต้อง
ครั บ
growth ตาม
อ่า
แต่ Charging Station มัน growth หรือมันโตไม่ทันนะครับเนื่องจากมันเกิดเหตุการณ์ต่างๆมันมีปัจจัยเรื่องของ
อ๋อ
การเมือง
ครับ
นะครับนโยบายหลักของแต่ละประเทศที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับอย่างบางประเทศเช่นอังกฤษเนี่ย นะครับเมื่อ 5 ปีที่แล้วเขาประกาศว่าภายในปี 2030 นะครับเขาจะต้อง phase out รถ
อืม
ICE หรือว่ารถที่ใช้เครื่องยนต์ออกไป
อ๋อ
แต่พอปัจจุบันเลื่อนเป็น 2035 นะครับเป็นปี
อ๋อ
2035เพราะสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าเขาชะลอเรื่องของการใช้รถเครื่องยนต์สันดาปภายในหรือว่ารถที่มีเครื่องยนต์ออกไปอีก
อ๋อ ครับ อืม
5 ปี
อย่างนี้น่าเสียดายครับ เพราะว่ามีการบอกว่ารถยนต์นั่งส่วนบุคคลและรถตู้ที่เป็นรถ EV
ครับ
ลดคาร์บอนเมื่อปี 2021 นะครับหรือ
ครับ
2564 ไป 3 กิกะตันงั้นตัวเลขนี้ก็อาจจะต้อง
ครับ
drop ลงไปจากเทรนด์นี้ด้วย
ช้าลงนะครับตัวเลขนี้ก็จะช้าลงนะครับ
อ๋อ เนี่ยครับก็ถึงได้สรุปว่าผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ามีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อน Net Zero
ใช่
และนี่คือหัวข้อไงที่เราคุยกันจึงเป็นความท้าทายที่ข่าวก็ได้มีการสรุปไว้ในหัวข้อต่อมา
ใช่คือ ครับ
เนี่ยครับความท้าทายของอุตสาหกรรมรถ EV ก็คือความไม่แน่นอนด้านกฎระเบียบและการแข่งขันของผู้ผลิตจากจีนเอ๊ะมันยังไงครับ
ใช่ ตัวนี้เราเห็นว่าประเทศจีนเองเนี่ยเขาผลิตรถ EV ณ วันนี้เราเถียงไม่ได้ว่า รถยนต์ EV ในประเทศจีนเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าผู้นำของโลกละกันในเรื่องของรถ
อืม
EV นะครับเพราะเนี่ย
ครับ
จีนเองก็ส่งออกไปทั่วโลกนะครับหลักๆเนี่ยก็จะส่งไปยุโรปส่งไปอเมริกา
ครับ อา
รวมถึงประเทศไทยเนี่ยเขาก็มาตั้งโรงงาน
ครับ
ในประเทศไทยค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับเพราะเนี่ยเราก็เถียงไม่ได้ว่าประเทศจีนเป็นผู้นำนะครับแต่ว่าณวันนี้เองเนี่ยประเทศจีนเนี่ย
อืม
เนื่องจากต้นทุนการผลิตของเขาเนี่ยถูกมากนะครับเพราะว่าประเทศจีนมีการ
อืม
support หรือมีการส่งเสริมให้สนับสนุนรถ EV เรื่องนี้เกิดมานานแล้วฮะเพราะเนี่ยต้นทุนของเขาเนี่ยถูกลง
ครับ อืม
เขาก็เข้าไปขายในตลาดโลกได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
ในตลาดโลกก็วางเทรนด์ของเขาไว้นะครับว่าเราจะต้อง phase out รถ ICE ออกนะครับเอารถ EV มาใช้
อืม
นะครับเพราะในแต่ละประเทศมันจะมีนโยบายที่แตกต่างกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับว่าเรื่องของความไม่แน่นอนด้านกฎระเบียบเนี่ยเป็นเรื่องหลักของแต่ละประเทศ
อืม
นะครับเพราะเนี่ยมันไม่ใช่แค่ประเทศไทยมันไม่ใช่แค่ยุโรปมันไม่ใช่แค่อเมริกานะครับมันเกิดปัญหาเนี่ยทั่วโลกนะครับ
ครับ แต่การแข่งขันนี้เป็นเรื่องทุนหรือเปล่าครับ
เป็นเรื่องทุนเป็นหลักครับนะครับเพราะ
อ๋อ
รถยนต์จีนเนี่ย ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ณวันนี้เองเนี่ย มันได้เข้าไปแทบจะทุกประเทศละนะครับมันได้เข้าไปแทบทุกประเทศละอีกเรื่องหนึ่งที่ทั่วโลกกังวลคือเรื่องของแบตเตอรี่
อืม อ๋อ
นะครับพอมีเรื่องของแบตเตอรี่เข้ามาแน่นอนครับมันมีเรื่องของ ลิเธียมที่เป็นหัวใจหลักในการผลิตแบตเตอรี่
ครับ
นะครับทางค่ายรถญี่ปุ่นเองเขาก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องของรถ EV เท่าไหร่นะครับเขาก็ไปหันไปพัฒนา
อ๋อ
อย่างจริงจังในเรื่องรถไฮบริดนะครับหรือ
อ๋อไฮบริดคือ
ไฮบริดคือเป็นรถที่มีเครื่องยนต์กับแบตเตอรี่ผสมผสานกันนะครับอีกประเภทหนึ่งคือ
อ๋อ
plug-in hybrid เสียบปลั๊กได้
ครับ
แบตเตอรี่ขยายขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีเครื่องยนต์อยู่
อา ครับ
นะครับเพราะเนี่ย เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับแม้กระทั่งประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยปัจจุบันเองก็หันไปพัฒนาพลังงานด้านไฮโดรเจน
อืม
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เกี่ยวกับเรื่องของการลดคาร์บอนทั้งนั้น
มันสวนทางกันไหมครับ
ไม่สวนครับมันก็ปลายเป้าหมายคือ
คือเป้าหมายลดคาร์บอนเหมือนกัน
net zero เหมือนกันนะครับแต่ว่าประเทศญี่ปุ่น
อา วิธีการอาจจะต่างกัน
ถูกต้องวิธีการต่างกันนะครับแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องของ
อืม
EV เท่าไหร่
อืม
นะครับเขาก็ไปพัฒนาในเรื่องของไฮบริดพัฒนาเรื่องของไฮโดรเจนแทน
ก่อนจะไปไกลกว่านี้ผมขอสรุปก่อนคุณวรากรว่าที่เราคุยมาและเล่าพื้นฐานให้คุณผู้ชมทราบเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันทำให้การทำ Net Zero ของอุตสาหกรรมรถยนต์ EV ที่กำลังน่าเป็นห่วงเนี้ยมันสะดุดไหมในระดับโลก
ในระดับโลกเองเนี่ยเนื่องจากอย่างที่ผมเรียนในตอนแรกนะครับปัจจุบันเองเนี่ยเรามีสงครามที่เป็นปัจจัยหลักเลยที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเรื่องที่2คือความกังวล
อืม อืม
นะครับความกังวลเรื่องของ end of life ของแบตเตอรี่เองเป็นยังไงนะครับ
อืมครับ การหมดอายุของแบตเตอรี่ครับ
ใช่นะครับราคาขายต่อครับรถมือสอง
อืมรถมือสอง
ครับทั้งไม่ตกครับไม่ใช่ทั้งประเทศไทยนะครับในตลาดโลกเองก็ยังพิจิตไม่ได้ว่า
มันตกนี่ อา
มันราคามือสองมันจะเป็นเท่าไหร่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยรุมล้อมต่างๆเข้ามานะครับรวมถึงเรื่องของการ
อา
เกิดอุบัติเหตุที่เป็นข่าวแต่รถน้ำมันดันไม่เป็นข่าว
ครับ อา
นะฮะเรื่องพวกนี้ต่างๆมันเป็นปัจจัยที่รุมเร้านะครับทำให้ตลาดโลกตอนนี้เริ่มปั่นป่วน
คือเหมือนอุตสาหกรรมมันอาจจะโตด้วยการสะดุด
ใช่
Net Zero เลยสะดุดไปด้วยจะบอกแบบนั้น
สะดุดไปด้วยใช่ครับ
อ๋อ
เพราะเนี่ยแต่มองว่าในประเทศไทยเองเนี่ย Impact ตัวนี้แทบจะไม่ได้รับผลกระทบเพราะเรามีการตั้งโรงงานละ
อา
นะครับแล้วก็ครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันครับ
ดูข้อมูลไหมดูข้อมูลไหมอา ประเทศไทยอาครับ
อันนี้คือเป็นข้อมูลของประเทศไทยในปัจจุบัน
อธิบายหน่อยครับสีสันมันเยอะเหลือเกินครับ
ครับผม ก็ตัวนี้เป็นข้อมูลจากกรมการขนส่งนะครับ
อา
แล้วก็อัปเดตในเว็บไซต์ของสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย
ครับ
นะครับเรามาดูกราฟตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก่อนนะครับ
ตัวนี้จะเป็นปี 2024 นะครับ
ครับ
23 22 ไล่ลงไป
24คือปีนี้นะ 2567ครับ
2ปีนี้ครับก็จะเห็นว่ารถ EV เนี่ยสีเขียวนะครับสีเหลืองนี่คือรถ
อืม
ไฮบริดนะครับ
ครับ
สีฟ้าก็เป็นรถ plug-in hybrid นะครับเพราะเนี่ยในปีที่แล้วจะเห็นว่าการพุ่งของรถ
อืม
EV เนี่ย สูงมากนะครับแต่พอมาปีนี้เองเนี่ยการพุ่งของรถ
อืม
EV เนี่ยณตอนนี้ข้อมูลเราได้แค่ครึ่งปีนะครับเพราะเราอาจจะพิจิตไม่ได้เราอาจจะพยากรณ์ไม่ได้ว่าเอ๊ะแล้วสิ้นปีเนี่ยกราฟตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
อา อืม
นะครับแต่ณตอนนี้เราเห็นได้ว่ายอดมัน drop ลงมานะครับ
ใช้คำว่า Trend โลกได้ไหมครับ
ตัวนี้ประเทศไทยกับเทรนด์โลกก็อาจจะอิงกันได้นะครับอาจจะล้อกันได้นะครับข้อมูลการจดทะเบียนนะครับเราดูเราอัปเดตเนี่ยถึง
อืม
สิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับก็ยังถือว่าสูงอยู่นะครับรถ EV
ครับ
43,000 คันก็ถือว่า
เพราะว่า 1ปีเราคุยกันที่80,000 คัน
8-9 หมื่นคันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ครึ่งปีตัวเลขนี้
อา ปียังเกิดปีที่แล้วใช่ไหมครับ 80,000
ใช่ครับปีที่แล้ว 89,000
งั้นนี่ครึ่งปีมา40,000อ้าวก็เป็นไปได้สิอย่างเงี้ย
ก็เป็นไปได้นี่คือในประเทศไทยก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเท่าไหร่
อา อา
นะครับมาดูหน้าถัดไปครับ ตัวเลขนี้ บอกถึง การจดทะเบียนของรถ EV นะครับสะสม
สะสมอา
นะครับสะสมเมื่อกี้เป็นปีที่แล้ว
ครับ
เมื่อกี้เป็นต่อปี
ครับ
อันนี้เป็นสะสมปัจจุบันเนี่ยเราจดทะเบียนรถ EV ทั้งหมดเนี่ยในระบบของประเทศไทยกรมการขนส่งทางบกเนี่ยเราจดทะเบียนไปแล้ว 175,327 คันนะครับตัวเลขนี้บอกอะไรครับก็บอกว่า
อืม
ในบ้านเราเนี่ยมีรถ EV ใช้กันอยู่ 170,000 คันนะครับยังไม่รวมไฮบริดและ Plug-in Hybrid นะครับ totally เนี่ยเราก็ถือว่ายอดเนี่ยอันนี้
อืม อืม
460,000 let's say 460,000 นะครับอันนี้
ครับ
170,000นะครับรวมๆก็ 600,000 ก็ถือว่าโอเคนะครับในประเทศไทยถือว่าไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่
อืม อืม
นะครับ
ถือว่าเป็นถ้าเรารวมว่าเป็นเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าก็คือบ้านเราก็ยังถือว่าไม่สะดุด
ครับ ไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะครับ
อืม
ครับแต่ว่าในเรื่องของ โลกเราเองเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบบ้างเนี่ยจากปัจจัยที่รุมล้อมเข้ามาต่างๆนะครับจาก
อืม
charging station ที่มันสร้างกันไม่ทัน
ครับ
นะครับจากนโยบายภาครัฐของแต่ละประเทศที่มันไม่เหมือนกันนะครับการชะลอ
อืม
phase out ICE เลื่อนออกไปก็ทำให้ ผู้ผลิตรถ EV ต่างๆเนี่ยเริ่มคิดแล้วครับว่าเอ๊ะเราจะชะลอการผลิตหรือเปล่า
จากข้อมูลทั้งหมดคุณวรากร ต้องการจะสื่อความหมายเพื่อให้คุณผู้ชมที่ติดตามเป็นคอข่าวอาจจะแบบ hardcore หน่อยนะที่ติดตามเรื่องของความเป็นไปของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า
ครับ ครับ ครับ
EV ในทุกๆด้าน
ครับ ครับ
โดยเฉพาะเรากำลังเจาะเรื่องของกระทบ Net Zero หรือไม่จะสื่อสารกับผู้ชมยังไงครับ
ครับ ก็อยากจะบอกว่า ข่าวจริงๆแล้วเนี่ยทั่วโลกเราเนี่ยฮะเรา Impact จริงนะครับแต่ว่าในประเทศไทยเองเนี่ย สารหลักสารที่เป็น material หลักคือแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมไอออนเนี่ยเรายังผลิตเองไม่ได้
ครับ
เรายังต้องนำเข้าจากต่างประเทศอยู่แต่เรามี BOI ซึ่งสนับสนุนภาคการผลิตนะครับซึ่งเขาวางแผนกันมามากกว่า
อืม
5 ปีแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในประเทศไทยเองเนี่ยเรื่องของ Net Zero เนี่ย น่าจะได้รับผลกระทบน้อยมากนะครับเพราะภาคการผลิตเราเนี่ยมีการมาลงทุนมากมากมายมหาศาลของหลายๆค่ายรถนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในโลกเรามี
อืมครับ
Impact จริงนะครับแต่ประเทศไทยผมเชื่อว่ารถ EV น่ายังคงจะโตต่อไป
ส่วนการความเชื่อมั่นในการใช้รถไฟฟ้า EV ก็ยังคงโอเคอยู่นะครับสำหรับคนไทย
ใช่ครับ ใช่ครับก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่น่าสนใจแล้วก็ยังคงน่าใช้ครับ
นี่แหละครับถึงได้บอกว่าเราต้องช่วยกัน Go Green แล้วครับ
ครับ
รถไฟฟ้า EV ก็คือทางเลือกหนึ่งในการที่พวกเราจะช่วยกัน
ครับ ครับ
Go Green อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วครับตอนนี้โลกกำลังอยู่ในสถานการณ์สะดุดเราคนไทยไม่สะดุดนะครับงั้นเรามาช่วยกัน
ครับ ครับผม
Go Green ด้วยการใช้รถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะ
ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณคุณวรากรนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่แซคครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยรุ่งขึ้นอย่างไรกับ360องศา Go Green ครับ